ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้ Constant และ Variable ใน fxDreema กันนะครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือ เป็นการสร้างตัวแปรเพื่อมารับค่าไปใช้ใน EA นั่นเองนะครับ ตัว Constant นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ Constant Variable พอเราคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมา ทั้งสองอันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย Constant นะครับ ก็คือค่าคงที่ที่ผู้ใช้ EA สามารถปรับเปลี่ยนเองได้นะครับ เมื่อเราสร้าง EA เสร็จแล้ว เช่น นะครับ TP stop loss อะไรพวกนี้นะครับ ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อเราสร้าง EA เสร็จแล้วนั่นเองนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเราสร้าง EA เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าที่เป็นเราประกาศเป็น constant ได้นะครับ ในขณะที่ variable นะครับ ก็คือตัวแปรที่เก็บค่าต่างๆ ที่เราใช้คำนวณใน EA นะครับ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เมื่อสร้าง EA เสร็จแล้ว เช่น มีการกำหนด ใน EA ตายตัวว่าเราจะมีการเพิ่มล็อต 0.01 เพื่อแก้ไม้หากเทรดแพ้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้ประเภทของตัวแปร constant และ variable ใน fxDreema กันนะครับ ประเภทของตัวแปรใน fxDreema นะครับ ก็จะมีนะครับ 1 integer หรือ int นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแปรที่ใช้เก็บตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวเลขที่เป็นค่าติดลบนะครับ ส่วน double นะครับ เป็นค่าคงที่เป็นตัวแปรที่เก็บตัวเลขที่มีจุดทศนิยมนะครับ ส่วน string นะครับ เป็นค่าคงที่ที่เก็บข้อความ ข้อความเนี่ยก็หมายถึงทั้งเป็นตัวอักษรและก็ตัวเลขได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเมื่อเราประกาศใช้ตัวแปรแบบ string แล้วเราจะไม่สามารถเอาตัวเลขที่อยู่ใน string เนี่ยมาคำนวณได้นะครับ เพราะระบบจะมองว่ามันเป็นข้อความนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็น bool หรือ boolean นะครับ ก็คือจะเป็นค่าตัวแปรที่จริงกับเท็จหรือ true กับ false นั่นเองนะครับ โดยเราสามารถกำหนดเป็น 1 กับ 0 ได้นะครับ โดย 1 เท่ากับ true และ 0 เท่ากับ false นะครับ ตัวแปรต่อไปก็จะเป็น color นะครับ เป็นค่าคงที่ที่กำหนดสีของ object ในชาร์ตของเราได้นะครับ พวกเส้น trend line หรือเส้น indicator อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นตัวแปรแบบ enum นะครับ จะเป็นตัวแปรพิเศษที่ประกาศมาแล้วไม่ได้ใช้ตายตัวนะครับ และใช้ทำงานบางส่วนเป็นแบบ advanced นะครับ อย่างเช่น enum time frame เราสามารถกำหนด time frame เป็น constant ได้นะครับ enum MA method ก็คือกำหนดค่า moving average เป็น method ของ moving average ประเภทต่างๆ เช่น simple exponential smooth อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ enum object นะครับ เป็นระบุค่าของ object ที่แสดงบนชาร์ตของเรา เช่นเส้น แนวตั้ง เส้นแนวนอน trend line ต่างๆ นะครับ แล้วก็อาจจะมี enum symbol ก็คือระบุเป็น current pair ได้นะครับ เป็นคู่เงินที่เราจะต้องทำการเทรดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเภทของตัวแปรที่เราต้องใช้นะครับใน fxDreema นะครับ ทีนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้งานตัวแปรผ่าน EA ตัวหนึ่งที่เขียนขึ้นมาง่ายๆนะครับ ก็คือ EA ตัวนี้จะทำหน้าที่ออก order buy เมื่อไม่มี order buy ที่ถูกเปิดอยู่ แล้วก็จะมีการใช้ formula มาคำนวณ lot นะครับ โดยใช้เอา balance ปัจจุบันหารด้วย lot divided นะครับที่เราจะกำหนด แล้วก็เงื่อนไขการเข้าเทรดก็คือ EMA ตัวเร็วตัด EMA ตัวช้าขึ้นไปนะครับ และก็ทำการ buy ทีนี้เราจะประกาศตัวแปรอะไรมาใช้บ้างนะครับ ในฝั่ง constant นะครับ ตัวแปรที่เราต้องการจะแก้ไขได้หลังจากที่เราทำ EA เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแปร lot divided นะครับ แล้วก็ EMA fast ตัว EMA fast และ EMA slow นะครับ ทั้งหมดนี้เราประกาศเป็น integer ทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับ เวลาจะ add ตัวแปรใหม่นะครับ กดตรงนี้ แล้วสามารถพิมพ์ประเภทของตัวแปรที่เราต้องการใช้ได้ตรงนี้นะครับ และทุกครั้งที่เราประกาศตัวแปรเสร็จให้เรากดอัปเดตทุกครั้งนะครับ ส่วนทาง variable นะครับ เราก็ประกาศตัวแปร lot เป็น double ขึ้นมานะครับ เพราะ lot เนี่ยมันจะเป็นจุดทศนิยมใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรประเภท double โอเค ทีนี้วิธีการเรียกใช้นะครับเรามาดู EA ของเราที่เขียนเป็นตัวอย่างกันก่อนนะครับ no trade buy ก็คือใช้บล็อก no trade เข้ามานะครับ อยู่ตรงนี้ no trade แล้วก็กรองเฉพาะ order ที่เป็น order buy นะครับ ถ้าไม่มี order buy ที่ถูกเปิดอยู่ มันก็จะวิ่งลงมาข้างล่างครับ เราก็สั่งให้มีการคำนวณ โดยที่เอา balance นะครับ หารด้วยตัวแปรที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ ตัวเลขที่เราจะรับเข้ามาที่ตัวแปร lot divided พอหารกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะเก็บที่ตัวแปร lot นะครับ วิธีการที่เราเรียกใช้ตัวแปรเข้ามาอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวา พอคลิกขวาแล้วนะครับ ระบบจะเอาตัวแปรทั้งหมดที่เราสร้างไว้นะครับ มาโชว์ตรงนี้ เราก็เลือกตัวแปรที่เราต้องการให้มันทำงานตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บค่าลงในตัวแปรชื่อ lot นะครับ คลิกขวาเก็บที่ lot แล้วก็กดอัปเดตนี่ครับ อันนี้คือการวิธีการเรียกใช้ตัวแปรใน EA นะครับ ทีนี้ในเงื่อนไขนะครับ period เนี่ยเราต้องการให้ EMA period นะครับ ตรงนี้นะครับ MA period ตรงนี้ fast นะครับ period ตัดขึ้นเหนือ EMA ช้ากว่านะครับ ตัว slow วิธีการก็คือคลิกขวาเลือกนะครับ fast ก็ slow ถ้าจะเอาออกนะครับ ก็กดแค่ use original value นะตรงนี้ โอเคครับ ทีนี้ใน buy now นะครับ เราจะเอาค่าล็อตที่คำนวณมาใส่ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็นค่าที่เรากรอกเองตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้รับเป็นตัวแปรเอาคลิกขวาเลือกล็อตตัวแปรที่เราประกาศมาใช้ตรงนี้นะครับ สรุปนะครับวิธีใช้ constant และ variable ใน fxDreema นะครับ constant ก็คือค่าที่ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนแปลงเองได้ ในขณะที่ variable คือใช้สำหรับเก็บค่าการคำนวณต่างๆ ภายใน EA นะครับ เพื่อจะให้ EA ของเรานั้นทำงานได้อย่างถูกต้องตามที่เราต้องการนะ และการที่จะทำให้ EA มันใช้งานตัวแปรได้ถูกต้องเนี่ยเราก็จำเป็นต้องกำหนดประเภทของตัวแปรให้ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการจะเก็บด้วยนั่นเองนะครับ ก็จบบทเรียนนี้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในบทเรียนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ